กลับมาแล้วครับขบวนห้าสามสองนะฮะ ก็กำลังจะผ่านบ้านหัน สิบสี่นาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับ ออกสำราญบ่ายโมงห้าสิบสี่นาทีนะฮะ ก็ได้ QSY ห้าสองหนึ่งแปดนะฮะทำขบวนกลับนะครับวันนี้ห้าสามสอง อ่าวันนี้ลากกลับยี่สิบ ยี่สิบสี่บทกนะฮะห้าสามสอง เจ็ดห้าก็โผล่มาพอดีนะเจ็ดห้าไฟแดงๆมานู่นแล้ว